สวัสดีครับพบกับผม วันนี้เราเจอกัน ในรอบที่ 2 แล้ว หลังจากที่ลงคลิปแรกไปคือ เมื่อคืนให้เซบีย่าไป ก็ปรากฏว่า ผลไปเป็นไปตามที่คาดนะครับ เซบีย่าก็ชนะไป 1-0 ในช่วงเวลา 87 นาทีก่อนจบ 90 นาที ก็ดีใจกับเซบีย่าด้วยครับ เข้ารอบต่อไป ตอนนี้เรามา ดูคู่ต่อไปครับ คู่นี้เป็นศึกเจลีกครับ เจลีกซุปเปอร์คัพวันนี้เป็นซาฟานฮิโรชิมา พบกับซากันโทสุครับ สองคู่นี้เจอกันผมบอกเลยว่าสูสีมาก แต่ว่า ในถ้วยของ เจลีกซุปเปอร์คัพนี่ เตะกันมาแล้ว 2 นัด ซาฟานฮิโรชิมาชนะโยโกฮาม่า FC มา 2-0 ครับ นัดแรกนัดที่ 2 มาเจอกับ คอนซาโดเลซัปโปโร ผลปรากฏว่าคอนซาโดเลซัปโปโร ชนะไป 2-1 แล้ว ซากันโทสุ2นัดหลังสุดครับ แพ้โยโกฮาม่า FC 1-0 แล้วก็มาแพ้ซัปโปโรอีก 2-0 ครับ คู่นี้เจอกัน 5 เกมหลังสุดนี่เป็น ซาฟานฮิโรชิมานี่ โชว์ฟอร์มได้เหนือกว่าครับ ชนะไปถึง 5 เสมอ 2 แพ้แค่ 1 เกมครับ ส่วนซากันโทสุ แพ้ไปถึง 4 เกมเสมอ 1 แพ้ 4 เกมครับ ชนะ ซาฟานฮิโรชิมาแค่ เกมเดียว วันนี้ ความพร้อมของทีม ซาฟานฮิโรชิมาวันนี้พวกเขา มาเต็มที่ครับ แล้วกลุ่มกำลังก็พร้อมด้วยเตะในบ้านด้วย บอกได้ว่าวันนี้ ซาฟานฮิโรชิมา ชนะแน่นอนครับ วันนี้ผมให้ซาฟานฮิโรชิมา ส่วน คืนนี้ รอบดึกมีหนึ่งคู่ครับ อตาลันตาเจอปารีสแซงแชงแมง ในคลิปต่อๆไป ขอเป็นช่วงเย็นแล้วกัน ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์คู่อตาลันตากับปารีสแซงแชงแมง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ช่วง 5 โมงนี้ก็ ซาฟานฮิโรชิมาครับ หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ